ให้เราถักเหมือนเวลาที่เราถักโซ่หนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แต่เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ เราก็จะได้วงกลมๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่3โซ่แบบดึงแน่นนะคะ 1 2 3 แล้วก็ให้เราพันหัวเข็ม1ครั้ง ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงวงกลมๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ควักไหม เหลือไหมทั้งหมด3เส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F นะคะ ก็คือดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงวงกลมๆวงเดิมเลยนะคะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมด3เส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย F เหมือนเดิมค่ะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถัก F ครบทั้ง2หลักแล้ว ตรงนี้ให้เราถักโซ่3โซ่ค่ะ 1 2 3 หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง ถัก F 3ครั้งลงไปตรงวงกลมๆตรงนี้ค่ะ ควักไหม F ครั้งที่1พันหัวเข็ม วงกลมๆวงเดิม ควักไหม F ครั้งที่2พันหัวเข็ม ช่องเดิม ควักไหม F ครั้งที่3แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักโซ่3ค่ะ1 2 3พันหัวเข็ม ถัก F 3ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ถักโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม ถัก F อีก3ครั้งลงไป ตรงช่องเดิมนะคะ 1 2 3หลังจากนั้นให้เราถักโซ่3ค่ะ 1 2 3แล้วก็ทำการปิดแถวลงไปตรงช่องของโซ่ที่3นะคะ 1 2 3 ใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราถักเป็น slip stitch นะคะ ก็คือดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราปลดเข็มออกมาก่อน แล้วก็ดึงปลายไหมตอนแรกที่เราเหลือไว้ให้แน่นนะคะ ใส่เข็มกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ก็จะเป็นช่องที่อยู่บน F หลักแรกนะคะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราถักเป็น slip stitch นะคะ ก็คือดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นช่องถัดไป ควักไหม ถัก slip stitch เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่3นะคะ ควักไหม ถัก slip stitch เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราถักโซ่3เพื่อขึ้นแถวที่2นะคะ โซ่3ตรงนี้ก็จะนับเป็น1หลักนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F 2ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่3ตรงนี้นะคะ 1 2ถักโซ่3ค่ะ 1 2 3ถัก F อีก3ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ช่องเดิมนะคะ 1 2 3ถักโซ่1ค่ะตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม ช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่3นะคะ เราก็จะถัก F 3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ F หลักที่1 F หลักที่2 F หลักที่3แล้วก็ถักโซ่3ค่ะตรงนี้ 1 2 3พันหัวเข็ม ถัก F อีก3ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ 1 2 3 หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราถักเหมือนเดิมกับตรงนี้เลยนะคะ ก็คือถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F 3ครั้งลงไป ตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่สามนะคะ ถักจนมาถึงตรงนี้เลยค่ะ พอเราถักมาถึงตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราทำการปิดแถวลงไป ตรงช่องของโซ่ที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักไหม ถักเป็น slip stitch เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราปิดแถวค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่บน F หลักแรกนะคะ ควักไหม ถัก slip stitch ช่องถัดไป ควักไหม ถัก slip stitch ช่องถัดไป ช่องที่อยู่ใต้โซ่สามนะคะ ควักไหม ถัก slip stitch เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่สามเพื่อขึ้นแถวที่สามนะคะ พันหัวเข็ม ถัก F สองครั้งลงไป ตรงช่องตรงนี้ค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่สามนะคะ F ครั้งที่หนึ่งพันหัวเข็ม ช่องเดิม F ครั้งที่สอง พอมารวมกันกับโซ่สามตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสามหลักพอดีนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สามค่ะตรงนี้ แล้วก็ถัก F อีกสามหลักลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ถัก F สามครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะตรงนี้ พันหัวเข็ม ถัก F สามครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม F สามครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เราถักเหมือนตรงนี้ค่ะ ก็คือถักโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม ถัก F สามครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เราทำการปิดแถวลงไปตรงช่องของโซ่ที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักไหม ถัก slip stitch เหมือนเดิมค่ะตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก slip stitch ลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง ช่องถัดไป สอง ช่องถัดไป ช่องที่อยู่ใต้โซ่สามนะคะ slip stitch ครั้งที่สาม แล้วก็ถักโซ่สามครั้ง เพื่อขึ้นแถวที่สี่ค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก F สองครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง ถักโซ่สาม พันหัวเข็ม ถัก F อีกสามครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ถัก F สามครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่อีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็ม ถัก F อีกสามครั้งลงไปตรงช่องถัดไป ช่องที่อยู่ใต้โซ่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถัก F 3 ครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ช่องที่อยู่ใต้โซ่3นะคะ 1 2 3 ถักโซ่3ค่ะตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ถัก F อีก 3 ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราทำเหมือนเดิมกับตรงนี้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราจะไม่ได้ทำการปิดแถวนะคะ ให้เราถักโซ่1แล้วก็ทำการตัดไหมไปได้เลยค่ะ ใช้เป็นเข็มเก็บงานนะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปบนช่องแรกของหลัก F นะคะ แล้วก็ตรงโซ่1ที่เราเพิ่งถักไปค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราเก็บปลายไหมเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ ตัดไหมพรมมา1เส้นแบบนี้ค่ะ ประมาณ40เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกด้านหลังของชิ้นงานมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราทำการพับนะคะ พับแบบนี้ค่ะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ บนช่องแรกของหลัก F นะคะ แต่เราจะจิ้มแค่ฝั่งที่อยู่ด้านนอกนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นช่องแรกของหลัก F เหมือนกันนะคะ จิ้มแค่ฝั่งที่อยู่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ แค่ฝั่งที่อยู่ด้านนอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็ช่องที่อยู่ตรงโซ่1ค่ะ แล้วก็ดึงตรงนี้ให้แน่นแบบนี้ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ตรงโซ่3ตรงนี้ก็เย็บเหมือนกันนะคะ โซ่ที่1พับตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นโซ่ที่2ใช้เข็มจิ้มลงไป แล้วก็ตรงที่เราพับขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นโซ่ที่2เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เนาะ เป็นโซ่ที่2เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นต่ายก็จะเย็บฝั่งนี้ก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะตรงนี้ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ พอมาถึงตรงนี้ปลายไหมตรงนี้ก็ให้เราซ่อนเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราตัดไหมมาอีกนะคะ เก็บปลายไหมทั้งหมดเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นด้านนี้ค่ะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ต่ายจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลนะคะ ให้เราจับเหมือนเวลาที่เรากำลังจะถักเลยค่ะ แล้วก็ให้เราใช้เข็มไปเกี่ยวเอาไหมพรมสีน้ำตาล แล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วกลางกดปลายไหมพรมสีน้ำตาลให้แนบกับชิ้นงานแบบนี้ เพื่อกันไหมหลุดเวลาที่เราถักค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ถักโซ่3ค่ะ 1 2 3 ดึงปลายไหมพรมสีน้ำตาลตรงนี้ให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราพันหัวเข็มถัก F 3 ครั้งลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ถักโซ่3ค่ะตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมเลยค่ะ ควักไหม ถักเป็น slip stitch นะคะ ถักโซ่1เพื่อกันหลุดค่ะ แล้วก็ตัดปลายไหมไปได้เลยนะคะ เก็บปลายไหมตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ให้เราจัดเขานิดนึงนะคะ